สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ หวานใจเกรซ นวรัตน์ทายาทเสี่ยเจียงสหมงคลฟิล์ม หวานใจเกรซ นวรัตน์เปิดตัวอย่างไม่ปิดบังว่าไม่ได้เป็นสาวจ๋าสำหรับน้องเกรซ นวรัตน์เตชะรัตนประเสริฐวัย 25 ปี ลูกสาวเสี่ยเจียง ผู้ก่อตั้งสหมงคลฟิล์ม พอล่าสุดเป็นกระแสจากการที่เกรซออกมาเปิดใจ เป็นนิสิตหญิงคนแรกที่สวมชุดครุยผู้ชายรับปริญญาในรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลายคนรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากับลุคเด็กสาวผมสั้นหน้าม้าหน้าตาจิ้มลิ้ม จากภาพยนตร์เรื่องเอ๋อเหลอและข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ แต่น้องเกรซคนเดิมในวันนั้นได้หายไปแล้ว มีบริษัทรับทำโฆษณาไวรัลอยู่กับเพื่อนทำมา 2-3 ปีแล้ว ตอนนี้เรียนจบแล้ว จะลองมาสมัครงานดู ยังไม่ได้ทำงานกับคุณพ่อ เพราะคุณพ่อก็อยากให้เราได้เดินได้ตัวเอง ก่อนเกรซจะรู้ตัวว่าไม่ใช่สาวหวาน ตั้งแต่ตอนจำความได้ตอนนั้นเวลาไปออกงานพรมแดงต้องใส่กระโปรง รู้สึกขัดใจไม่ชอบทรมานขนาดไม่อยากไป แต่พูดไม่ได้เพราะยังเด็กมาก จนตอนนี้ก็ได้รู้ตัวเองและเลือกในสิ่งที่ตนเองชอบ ทำเอาแฟนๆสมัครขอเป็นแฟนสาวหนุ่มเกรซกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ แต่ล่าสุดเกรซ นวรัตน์ลูกสาวเสี่ยเจียงโพสต์ภาพคู่สาวรู้ใจ น้องเค้กในอินสตาแกรมส่วนตัว ขอพื้นที่เล็กๆแสดงความรักในวันวาเลนไทน์ เกรซเองยังเปิดใจว่าตนมีแฟนเป็นผู้หญิง แถมยังมีภาพหวานๆให้แฟนๆได้ติดตามกัน ผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง งานนี้เจ้าตัวก็เลยขอหวานสักหน่อยด้วยการโพสต์ภาพคู่กับหวานใจคนสวยน้องเค้กที่ถ่ายด้วยกันขณะสวมชุดครุยในวันรับปริญญา พร้อมกับข้อความน่ารักน่ารักให้ภาพนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราทั้งสองคนเจอกันที่ไหน สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าครับ และขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ